เอาล่ะครับผม ในวันนี้ผมอยากระบายอารมณ์มาก เพราะว่าผมรู้สึกเพื่อนใหม่ของผมมันโคตรบ้า มันบ้ามากๆ เหมือนเด็กอทตเลยอะ คือแบบ แล้วมันอ้วน แล้วก็เบียว Steal a Brainrot ด้วย แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่แม่งโคตรเบียว เบียวเหมือนผมเลย เอ้ยไม่ใช่ คือแบบมันโยนขวดน้ำอะลงในถังขยะ มันทำแค่น่ะ แล้วมันแบบ มันแอคบ้าอะไรของมันไม่รู้ พอมันโยนเสร็จ มันก็ยักคิ้วตัวเอง แบบเนี้ย แป๊บนึงนะ แบบเนี้ย เนี่ย มันโคตรเบียว และมีครั้งหนึ่งผมนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่อะ แล้วอยู่ดีๆมันก็บอกว่าขอนั่งด้วย ซึ่งสิ่งที่ผมทำหลังจากนี้ก็คือ ผมไปนั่งที่อื่นเลย และเรื่องสุดท้ายในคลิปนี้ก็คือครูเขาสอนอยู่แล้วถามว่ามีใครสนิทกับผมไหม ซึ่งอยู่ดีไอ้อ้วนที่มันนั่งอยู่ด้านหน้ามันก็ยกมือเฉยเลย ทั้งที่ผมไม่ได้สนิทกับมัน แล้วตอนนั้นผมงงมากเลยอะ แบบ กูสนิทกับมึงตอนไหนวะ โอ้ย แล้วเพราะเงี้ยผมถึงไม่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวกับมัน